ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันรัวๆไหนใครว่าห่างกัน โมเมนต์ใหม่เฟเดริกลิซ่ามาแล้ว เล่นทำเอาแฟนๆของน้องลิซ่า blackpink และนักธุรกิจหนุ่มเฟเดริกอาร์โนถึงกับกรี๊ดลั่น หลังล่าสุดมีโมเมนต์ใหม่ของคู่นี้ มาทำให้แฟนๆใจชื้นกันเรียบร้อย เหตุจากช่วงพักใหญ่ๆที่ผ่านมามีกระแสข่าวลือว่าทั้งคู่ห่างๆกันแล้ว แม้ว่าทั้งคู่จะไม่เคยออกมาคอนเฟิร์มสถานะ แต่แฟนๆทั่วโลกก็เชื่อว่าน้องลิซ่าและทายาท แอล วี เอ็ม เอช อย่างเฟเดริกอาร์โนคบหากันอยู่ โดยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาลิซ่าอัปโหลดวิดีโอที่แสดงเบื้องหลัง เมื่อเธอได้รับการรับรองจาก Spotify สำหรับเพลง Money ที่มีการสตรีม หนึ่งพัน ล้านครั้งในบัญชี Instagram ของเธอ ซึ่งในวิดีโอน้องลิซ่ายิ้มอย่างสดใส และภาคภูมิใจเมื่อได้รับการรับรองความสำเร็จที่น่าประทับใจในครั้งนี้ และต่อมาค่ะก็พบว่านักธุรกิจหนุ่มอย่างเฟเดริกอาร์โนได้มากดไลค์โพสต์ดังกล่าวด้วยค่ะ ซึ่งการเข้ามากดไลค์ของหนุ่มเฟเดริกอาร์โนในครั้งนี้ก็ทำให้แฟนๆจับตามอง และก็ให้ความสนใจกันอย่างมาก โดยหลายคนเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่โรแมนติกของน้องลิซ่าและเฟเดริกยังคงเป็นไปด้วยดี ไม่ได้ห่างกันอย่างที่มีข่าวลือสะพัดออกมาก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ